여러분 안녕하세요. KHEM KOREA입니다. ทุกคนสวัสดีค่ะ เข็มค่ะ ทุกคนคะคำศัพท์ PAT เจ็ดจุดเจ็ด หรือ PAT เกาหลีของเรา อี พี ที่สามมาแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะ ท่องกันไปแล้ว สอง อี พี ตอนนี้เราได้กันไป หนึ่งร้อย คำแล้วนะคะ แต่ว่าทุกคนค่ะ ถ้าสมมุติว่าทุกคนแบบท่องพร้อมเข็มมานะ แล้วมันทีเดียว ห้าสิบ คำใช่ป่ะ เออ ทุกคนแบบ อืม จำไม่หมด หรือว่าเอาไปใช้ไม่หมดนะคะ ทุกคนค่อยๆแบ่งเป็นวันละสิบก็ได้นะ หรือวันละห้าก็ได้นะคะ เอาแบบที่ตัวเองไหว ถ้าสมมติว่าจำพร้อมเข็มแล้วมันแบบร้อยคำ ห้าร้อยคำ สามร้อยคำเลยทีเดียวอะ มันอาจจะหนักไป ดังนั้นทุกคนแบบแบ่งเอาให้มันพอเหมาะกับความ เอ่อ ไหวของตัวเองนะ แล้วค่อยๆจำนะคะ ค่อยๆใช้ จะได้ประโยชน์มากกว่านะคะทุกคน โอเค เรามาเริ่มคำศัพท์กันเลยค่ะ อืม คำแรกของวันนี้นะคะ คือคำว่า 어머니 어머니 ใช่ไหม แปลว่าแม่ คุณแม่นะ อืม มีคำว่า 엄마 ด้วยใช่ไหม 엄마 คือไม่สุภาพนะคะ 어머니 คือสุภาพนะ 어머니 어머니를 생각해요 어머니를 생각해요 생각해요 ขีดขีดนะ คำไหนมีการออกเสียงไม่เหมือนกับตัวที่เขียน แปลว่ามีกฎการออกเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ 어머니를 생각해요 นะคะ แปลว่าคิดถึงแม่ คิดถึงคุณแม่นั่นเอง 어머니 แปลว่าแม่นะ ถัดมา 어제 어제 เมื่อวานใช่ป่ะ 어제는 날씨가 맑았어요 어제는 날씨가 맑았어요 어제는 เมื่อวานนะนะ ใส่หนึ่งใช่ป่ะ เมื่อวานน่ะ 날씨 อากาศอะนะ 맑았어요 สดใสมากเลย 어제는 날씨가 맑았어요 เมื่อวานน่ะ อากาศสดใสมากเลยดูวันนี้สิ โอ้โห ตกมาเชียร์ แบบนี้นะคะ เมื่อวานนะคะ ฝน อ่า เมื่อวานอากาศสดใสนั่นเองค่ะ 어제 แปลว่าเมื่อวานนะ 어제 얼굴 얼굴 นะคะ แปลว่าใบหน้า หน้าของเรานะ 얼굴에 상처가 나요 얼굴에 상처가 나요 상처 แปลว่าบาดแผล เป็นแผลขึ้นมานะ 나요 แปลว่าเกิดขึ้นใช่ไหม จริงๆแล้วมีหลายคำนะ คำว่านาดานะคะ เป็นคำกริยา จริงๆแล้วมันมีหลายความหมาย แต่ทีนี้ 상처가 나요 แปลว่ามันเกิดบาดแผลขึ้นที่ใบหน้านั่นเองค่ะ 얼굴에 상처가 나요 เกิดบาดแผลที่ไหนที่ไหน ที่ 얼굴 ใช่ปะ ใบหน้านะคะ อืม เกิดบาดแผลที่หน้านั่นเอง ถัดมา 옛날 옛날 คำไหนออกเสียงไม่เหมือนกับตัวที่เขียน แปลว่ามีกฎการออกเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อืม 옛날 นะคะ แปลว่าอะไร เมื่อก่อน สมัยก่อน เมื่อโบราณ เมื่อก่อนนู้น แบบนี้นะคะ 옛날 같지 않아요 옛날 같지 않아요 ทำไมคะ ไม่เหมือนเมื่อก่อน กัตตะตัวนี้นะ แปลว่าเหมือน เหมือนนะ จีอานาโย เป็นไวยากรณ์ แปลว่าไม่ใช่ปะ 옛날 같지 않아요 แปลว่าทำไม ไม่เหมือนเมื่อก่อน ฉันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ แบบนี้นะคะ 옛날 같지 않아요 ไม่เหมือนเมื่อก่อน ไม่เหมือนเมื่อที่ผ่านมา ไม่เหมือนสมัยก่อน แบบนี้นะคะ ถัดมา 여자 여자 ผู้หญิงใช่ไหม 여자를 사랑해요 여자를 사랑해요 รักผู้หญิงใช่ป่ะ 사랑해요 사랑하다 แปลว่ารักใช่ป่ะ 여자를 사랑해요 รักผู้หญิงนั่นเอง 여자 แปลว่าผู้หญิงนะ ถัดมา 여행 여행 คือการท่องเที่ยวอันนี้เป็นคำนามนะคะ ถ้าเป็น 여행하다 แปลว่าท่องเที่ยวเป็นคำกริยานะดูดีๆ 여행을 떠나요 여행을 떠나요 คำว่า 떠나요 เคยเจอกันไปแล้ว แปลว่าการออกไปออกเดินทางเอ่อออกจากที่นี่ <laughs> เออไปที่อื่นนะนะเออ 여행을 떠나요 ก็คือการออกเดินทางไปท่องเที่ยวแบบนี้นะคะ 여행을 떠나요 ออกเดินทางท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ 여행 การท่องเที่ยวนะ ถัดมา 역사 역사 ประวัติศาสตร์ 역사를 기록해요 역사를 기록해요 역사 แปลว่าอะไรนะ ประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ 기록해요 기록하다 เนี่ยแปลว่าการบันทึกเอาไว้ ทีนี้ 역사를 기록해요 จะให้ความหมายว่าบันทึกประวัติศาสตร์เอาไว้ อืมที่เราเคยเห็นเขาเขียนบนหินเขียนในถ้ำนี่ก็ถือว่าเป็นการ 기록해요 เหมือนกันนะอืม 역사를 기록해요 역사 คือประวัติศาสตร์นั่นเองค่ะ ถัดมา 연락 นะคะ 연락 การติดต่อ 연락이 없어요 연락이 없어요 ไม่มีการติดต่อถ้าแบบเจ้านายถามเออเนี่ยเขาโทรมายังเจ้านั้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตอบว่าอืม 연락이 없어요 연락이 없어요 ไม่มีการติดต่อมาเลยจ้า เงียบสนิทแบบนี้นะคะ 연락이 없어요 연락이 없어요 연락 คือการติดต่อนะคะ ถัดมา 연필 연필 ดินสอนะ 연필로 써요 연필로 써요 นะคะ แปลว่าเขียนด้วยดินสอ 써요 มาจากคำว่า 쓰다 นะคะ แปลว่าการเขียนใช่ป่ะ เขียนด้วยดินสอค่ะ 연필로 써요 เขียนด้วยดินสอ ถัดมา 영수증 ใบเสร็จนะ 영수증 영수증을 작성해요 영수증을 작성해요 เขียนใบจะทำใบเสร็จนะคะ จัดพิมพ์ใบเสร็จ พิมพ์ใบเสร็จ ทำใบเสร็จ 영수증을 작성해요 ทำใบเสร็จขึ้นมา สร้างใบเสร็จขึ้นมา พิมพ์ใบเสร็จขึ้นมานะคะ จัดทำใบเสร็จนั่นเอง 영수증 ใบเสร็จนะ ถัดมาบ้าง 영어 영어 แปลว่าอะไร ภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ 영어를 가르쳐요 영어를 가르쳐요 가르쳐요 มาจากคำว่า 가르치다 ใช่ป่ะ ที่แปลว่าสอนใช่ไหมคะ 영어를 가르쳐요 สอนภาษาอังกฤษ ถูกต้อง 영어를 가르쳐요 สอนภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ 영어 นะ ภาษาอังกฤษ ถัดมา 영화 영화 หนังหรือภาพยนตร์ใช่ไหมคะ 영화를 홍보해요 영화를 홍보해요 홍보하다 แปลว่าอะไรนะ โปรโมท การโฆษณา การทำ marketing ใช่ป่ะ อืม 영화를 홍보해요 การโปรโมทหนัง การเอ่อโฆษณาหนังนั่นเองค่ะ ถัดมา 옆 แปลว่าด้านข้าง ข้างๆ ใช่ไหม 옆을 지나쳐요 옆을 지나쳐요 ก็คือผ่านไปด้านข้าง ค่อยๆแทรกตัวผ่านไปด้านข้างแบบนี้นะคะ 지나치다นะคะ ผ่านไปแทรกไปแบบนี้นะคะ 지나치다มีหลายความหมายนะ อันนี้ให้ความหมายว่าการผ่านไปด้านข้าง การค่อยๆผ่านไป การแทรกไปแบบนี้นะคะ 옆을 지나쳐요 ผ่านไปด้านข้าง คำถัดมาค่ะ 오래간만 오래간만 แปลว่าเป็นระยะเวลานาน ในระยะเวลานาน คือผ่านมานานแล้วแบบนี้นะคะ ในระยะเวลานาน 오래간만에 만나요 오래간만에 만나요 แปลว่าเจอกันนานๆที นานๆทีได้เจอ ไม่ได้เจอกันนานเลยแบบนี้นะคะ โอ้ยนานมากเลยเนาะกว่าจะได้เจอกันแบบนี้นะคะ 오래간만에 만나요 แปลว่านานๆทีได้เจอกัน หรือได้เจอกันในช่วงระยะเวลานานแล้ว อืม ได้เจอกันนานๆทีได้เจอกัน เออ 오래간만에 만나요 오래간만 นะคะ แปลว่าเป็นระยะเวลานานนั่นเอง คำถัดมา 오른쪽 ข้างขวา ด้านขวาใช่ไหมคะ 오른쪽에 있어요 오른쪽에 있어요 นะคะ 오른쪽 ข้างขวา ด้านขวา 있어요 มีสองความหมาย แปลว่าอยู่ก็ได้ แปลว่ามีก็ได้ใช่ไหม ทีนี้ประโยคนี้นะคะ จะให้ความหมายว่าอยู่ที่ด้านขวา อยู่ที่ข้างขวา อยู่ที่ฝั่งขวา ได้หมดเลย 오른쪽에 있어요 อยู่ที่ด้านขวานั่นเอง 오른쪽 ขวานะ ถัดมา 오후 นะคะ แปลว่าตอนบ่าย 오후에 만나요 오후에 만나요 오후에 만나요 เจอกันตอนบ่ายใช่ป่ะ 오후에 만나요 เจอกันตอนบ่ายนะ 오후 แปลว่าตอนบ่ายช่วงบ่ายนะคะ ไม่ได้ระบุว่ากี่โมง แต่ถ้าสมมติว่าอยากจะระบุก็ใส่เวลาเข้าไปได้ เช่น 오후 세 시 บ่ายสาม 오후 네 시 บ่ายสี่ แบบนี้นะคะ ได้เลย ถัดมา 올해 올해 ปีนี้นะคะ ปีนี้ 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 올해를 시작해요 올해를 시작해요 เริ่มต้นปีแบบนี้นะคะ ปีนี้เนี่ยได้เริ่มต้นแล้วแบบนี้นะคะ 시작해요 การเริ่มต้นใช่ไหม 시작하다 การเริ่มต้น อดนะคะ ถัดมาอดเสื้อผ้า 옷을 갈아입어요 옷을 갈아입어요 อดแปลว่าเสื้อผ้าเนาะ 갈아입다 แปลว่าอะไร เปลี่ยนใช่ไหม มาจากคำว่า คารา เอ่อ คาราอิบตะนะ <laughs> คาราอิบอยโอ มาจากคำว่า คาราอิบตะ แปลว่าการเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นเองค่ะ 옷을 갈아입어요 นั่นเอง อืม อดแปลว่าเสื้อผ้านะ ถัดมาค่ะ 외국인 คนต่างชาติ ชาวต่างชาตินะ 외국인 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 회사예요 외국인 회사예요 회사 แปลว่าอะไร บริษัทใช่ไหม 외국인 회사예요 แปลว่าเป็น อ่า เป็นบริษัทต่างชาติค่ะ เป็นบริษัทของชาวต่างชาติค่ะ แบบนี้นะ 외국인 회사예요 เป็นบริษัทของทำไมคะ บริษัทชาวต่างชาตินั่นเองค่ะ ถัดมา 요리사 แปลว่าอะไร พ่อ พ่อ <laughs> พ่อครัวนะคะ พ่อครัว เออ 요리사가 돼요 요리사가 돼요 กลายเป็นพ่อครัวใช่ป่ะ กลายเป็นพ่อครัว 요리사가 돼요 กลายเป็นพ่อครัว อืม ถัดมา 요즘 นะ 요즘 แปลว่าช่วงนี้ขณะนี้เอ่อตอนนี้นะช่วงนี้เนี่ย 요즘 어떻게 지내요 เวลาถามคนอื่นใช่ปะเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานเป็นไงช่วงนี้อยู่ไงเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ไงเป็นไงสบายดีนะคะ 요즘 어떻게 지내요 요즘 어떻게 지내요 ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างช่วงนี้อยู่ยังไงช่วงนี้สบายดีไหมแบบนี้นะคะ 요즘 แปลว่าช่วงนี้ขณะนี้นะ 우산 นะคะร่มนะร่ม 우산을 접어요 우산을 접어요 접어요 ในที่นี้แปลว่าอะไรคะหุบใช่ไหมหุบอืม 우산을 접어요 มาจากคำว่า 접다 นะ หุบร่มพับร่มแบบนี้นะคะเออพับร่ม 우산을 접어요 หุบร่มพับร่มนั่นเอง ถัดมา 우유 우유 แปลว่านมนะ 우유가 상해요 우유가 상해요 แปลว่าอะไรนมมันเน่าแล้วอะนมเสียแล้วแบบนี้นะคะ 우유가 상해요 นมเน่านมเสียแบบนี้นะ 우유 แปลว่านมนะคะ ถัดมา 운동 นะ 운동 운동을 해요 운동 เนี่ยแปลว่าการออกกำลังกายเป็นคำนามนะคำนามนี่เราบอกว่า 운동을 해요 แปลว่าทำการออกกำลังกายแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยแปลว่าออกกำลังกายนั่นแหละเออ 운동을 해요 นะคะออกกำลังกาย ถัดมาบ้าง 웬일 웬일 เอ่อคำไหนออกเสียงไม่เหมือนกับตัวที่เขียนแปลว่ามีกฎการออกเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ 웬일로 일찍 와요 웬일 ใช่ไหม 웬일로 일찍 와요 เอ่อมาทำอะไรตั้งแต่เช้าเนี่ยทำไมมาเร็วจังมีเรื่องอะไรเหรอนะคะเออมาทำอะไรมาทำไมมาตั้งแต่เนิ่นๆอืม 웬일로 นะคะด้วยเรื่องอะไร 일찍 ก็คือมาเร็วกว่าปกติ 와요 มาใช่ไหมอืมต้องต้องมี question mark ด้วยนะเออ 웬일로 일찍 와요 ทำไมถึงมาเร็วกว่าปกติล่ะมีเรื่องอะไรเหรอแบบนี้นะคะ 웬일 แปลว่าเรื่องใดเรื่องอะไรทำไมแบบนี้นะ ถัดมา 위 위 แปลว่าข้างบนด้านบนแบบนี้นะคะ 위 ก็มีหลายความหมายนะนี่ก็แปลว่าด้านบนเนาะ 위를 봐요 มองข้างบนสิมองด้านบนสิ 위를 봐요 위를 봐요 ดูข้างบนสิ 봐요 นะคะมาจากคำว่า 보다 ที่แปลว่าดูนะอืมผันแล้วได้แบบนี้นะคะ 위 แปลว่าข้างบนด้านบนถัดมา 유학 นะคะ 유학 แปลว่าการไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเป็นคำนามนะ 유학을 떠나요 유학을 떠나요 แปลว่าไปเรียนต่อต่างประเทศนั่นเองอืม 유학을 떠나요 คำว่า 떠나요 เนี่ยเราเจอบ่อยแล้วใช่ป่ะการออกไปเดินทางการจากไปแบบนี้นะคะอืมจากไปเพื่อไปเรียนต่อที่ต่างประเทศไปเรียนต่อต่างประเทศนั่นแหละอืม ถัดมา 은행 นะคะ 은행 ธนาคารเนาะ 은행에 입금해요 은행에 입금해요 입금해요 นะคะมาจากคำว่า 입금하다 แปลว่าการฝากเงิน 은행에 입금해요 แปลว่าฝากเงินเข้าธนาคารนะฝากเงินเข้าธนาคารเอาเงินใส่ธนาคารไว้ 은행에 입금해요 นะคะฝากเงินเข้าธนาคารไว้ 은행 แปลว่าธนาคารนะ ถัดมาค่ะ 음료수 음료수 นะคะคำไหนออกเสียงไม่เหมือนกับตัวที่เขียนแปลว่ามีกฎการออกเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ 음료수 แปลว่าอะไร เครื่องดื่มเนาะ เครื่องดื่ม 음료수가 부족해요 음료수가 부족해요 เครื่องดื่มมันไม่พอ คำว่า 부족하다 เราเจอกันไปแล้วจำได้ปะ 부족하다 แปลว่าไม่เพียงพอ ขาดแคลนนั่นเองค่ะ 음료수가 부족해요 เครื่องดื่มไม่พอ เครื่องดื่มไม่เพียงพอ เครื่องดื่มขาดแคลนนั่นเองค่ะ 음식 นะคะ อาหาร 음식이 맛있어요 음식이 맛있어요 แปลว่าอะไร อาหารอร่อยใช่ปะ 맛있어요 맛있다 นะ แปลว่าอร่อยใช่ปะ 음식이 맛있어요 อาหารอร่อย 음식 แปลว่าอาหารนะคะ ถัดมา 음악회 음악회 แปลว่าการแสดงดนตรี อืม งานโชว์เพลงอะนะ อืม 음악회에 참석해요 음악회에 참석해요 นะคะ แปลว่าเข้าร่วมในการแสดงดนตรี เข้าร่วมชมนะ ไปดู ไปดูงานแสดงดนตรี เข้าไปนั่งดูเขาเลยว่า เขาทำยังไง เขาเล่นอะไรนะคะ เขาโชว์อะไรแบบนี้นะคะ 음악회에 참석해요 นะคะ การเข้าร่วมการแสดงดนตรี ถัดมา 의미 의미 นะคะ 의미 แปลว่าความหมาย 의미가 없어요 의미가 없어요 의미 แปลว่าความหมายใช่ไหม 없어요 없다 ไม่มี 의미가 없어요 มันไม่มีความหมายเลยว่ะ ไม่มีความหมายอาจจะหมายถึงที่ทำไปมันไร้ค่าก็ได้นะคะ หรือว่าไม่หมายถึงว่าเราหาคำศัพท์ไม่เจอ มันหาไม่เจออะแบบนี้ก็ได้นะ อืม มีหลายความหมายเนาะ 의미가 없어요 ไม่มีความหมายนะ 의미 แปลว่าความหมายนะ คำถัดมาค่ะ 의자 의자 แปลว่าเก้าอี้ใช่ไหมคะ 의자를 밀어요 의자를 밀어요 แปลว่าผลักเก้าอี้เนาะ 의자를 밀어요 밀다 แปลว่าผลักไปดันไปนะ เออ ผลักเก้าอี้ 의자를 밀어요 ผลักเก้าอี้ ดันเก้าอี้ ถัดมา 이름 นะคะ 이름 이름은 붙여요 이름은 붙여요 นะคะ แปลว่าติดชื่อ 붙여요 มาจากคำว่า 붙이다 ที่แปลว่าติดการแปะ การเอาไปแปะไว้แบบนี้นะคะ อืม 이름을 붙여요 เหมือนตอนที่เราเข้าปีหนึ่งแบบเนี้ย รุ่นพี่ก็จะเอาป้ายมาแปะให้เราแล้ว คนนี้ชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไรแบบนี้นะคะ เอกอะไรแบบนี้ เป็นการติดชื่อนั่นเองค่ะ 이름을 붙여요 ติดชื่อ ติดติดป้ายชื่อก็ได้นะ คำถัดมาค่ะ 이번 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 แปลว่าครั้งนี้ รอบนี้ใช่ไหม 이번 주말이에요 이번 주말이에요 สุดสัปดาห์นี้ 주말 주말 นะคะ แปลว่าสุดสัปดาห์วันเสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะ 이번 주말이에요 สุดสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้นั่นเองค่ะ 이번 แปลว่าครั้งนี้ รอบนี้นะ ถัดมา 이상 이상 เป็นคำนามนะ แปลว่าการสูงกว่าหรือมากกว่านี้นะคะ 필요 이상 แปลว่ามันเกินความจำเป็นไปคำว่า 필요 ใช่ไหม แปลว่าความจำเป็นความต้องการ 이상 แปลว่ามากกว่า สูงกว่า เกินกว่าแบบนี้นะคะ 필요 이상 แปลว่าเกินความจำเป็นไป หรือว่ามากกว่าความจำเป็น สูงกว่าความจำเป็นนั่นเองค่ะ 필요 이상 필요 이상 จริงๆแล้วเนี่ย 이상 อ่ะมันอยู่ในไวยากรณ์เอามาอยู่ในคำศัพท์ประมาณระดับกลาง 중급ถึง 고급 นะคะ 이상 ก็จะเห็นใช้บ่อย อืม 필요 이상 เกินความจำเป็นนะ ถัดมาอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนั่นแหละนะ อินเทอร์เน็ตนะคะ 인터넷을 이용해요 인터넷을 이용해요 ใช้อินเทอร์เน็ตใช่ป่ะ 이용하다 แปลว่าการใช้งานถูกต้องไหม 인터넷을 이용해요 ใช้งานอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ถัดมา 일 ก็คืออะไร งานใช่ไหมคะ 일에 열중해요 일에 열중해요 แปลว่าหมกมุ่นในการทำงาน 열중하다 แปลว่าหมกมุ่นมากจริงจังมาก เออ ซีเรียสมากนะคะ 일에 열중해요 ถัดมาค่ะ 일본 일본 ประเทศญี่ปุ่นนะคะ 일본에 가요 일본에 가요 แปลว่าไป ไปที่ญี่ปุ่นนะ ไปญี่ปุ่น 일본에 가요 ไปญี่ปุ่น 가요 가다 แปลว่าไปใช่ไหม 일본에 가요 ไปที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง 일본 ญี่ปุ่นนะคะ ถัดมา 일본어 ใส่อเข้าไปนะคะ เป็นภาษาเนาะ 일본어 นะคะ ภาษาญี่ปุ่นนั่นเอง 일본어를 이해해요 일본어를 이해해요 이해해요 이해하다 แปลว่าอะไร เข้าใจใช่ไหม รู้เข้าใจนะคะ 일본어를 이해해요 เข้าใจภาษาญี่ปุ่น 일본어 นะ ใส่อเข้าไปเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะ 일요일에 만나요 일요일에 만나요 만나요 ที่นี้แปลว่าเจอกันพบกันแบบนี้นะ ทีนี้จึงให้ความหมายว่าเจอกันในวันอาทิตย์นะ 일요일에 만나요 일요일 คือวันอาทิตย์นะคะ ถัดมา 자동차 คืออะไร รถยนต์เนาะ รถยนต์ 자동차를 운전해요 자동차를 운전해요 แปลว่าอะไร ขับรถยนต์ 자동차를 운전해요 ขับรถยนต์ คำถัดมาค่ะ 자리 자리 แปลว่า เอ่อ เก้าอี้ก็ได้ ที่นั่งก็ได้ ที่ตำแหน่งก็ได้นะคะ 자리를 비켜요 자리를 비켜요 비키다 นะคะ แปลว่าหลบหลีกแบบนี้นะ ชาคี อ่ะ 자리를 비켜요 แปลว่าหลบออกจากตำแหน่งตรงนั้น หลบออกจากพื้นที่ตรงนั้น หลบหน่อย หลบออกไปแบบนี้นะคะ 자리를 비켜요 자리 แปลว่าที่นั่ง ตำแหน่งก็ได้ ถัดมา 자전거 자전거 ใช่ไหมคะ แปลว่าจักรยานนะ 자전거를 빌려요 자전거를 빌려요 แปลว่ายืมจักรยานนะคะ 빌리다 แปลว่าการยืมใช่ไหม 자전거를 빌려요 แปลว่ายืมจักรยานนั่นเองค่ะ ยืมจักรยาน 작년 작년 แปลว่าปีที่แล้วนะ 작년 คำไหนออกเสียงไม่เหมือนกับตัวที่เขียนแปลว่ามีกฎการออกเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย คำนี้เขียนว่า 작년 แต่ออกเสียงว่า 작년 นะคะ 작년 ปีที่แล้ว ปีที่ผ่านมานะ 작년에 한국에 왔어요 작년에 한국에 왔어요 มาเกาหลีปีที่แล้ว อืม 작년에 한국에 왔어요 มาเกาหลีปีที่แล้ว 작년 แปลว่าปีที่แล้วนะคะ ถัดมา 잡지 นิตยสาร นิตยสารนะ 잡지 잡지를 만들어요 잡지를 만들어요 อืมเอ่อ 잡지를 만들어요 แปลว่าทำนิตยสาร สร้างนิตยสารขึ้นมา 잡지를 만들어요 นะ 잡지 นิตยสารนะคะ 장소 장소 แปลว่าสถานที่ 장소를 정해요 장소를 정해요 แปลว่ากำหนดสถานที่ หรือว่า fix สถานที่เอาไว้ ฉันจะกำหนดที่เนี่ย ฉันจะเอาที่นี่แบบนี้นะคะ 장소를 정해요 정해요 มาจากคำว่า 정하다 정하다 แปลว่ากำหนดเอาไว้ ตั้งเอาไว้แบบนี้นะ 장소를 정해요 กำหนดสถานที่นั่นเอง 저녁 นะคะ แปลว่าตอนเย็น อ่า เป็นคำนาม ถ้าเป็น เอ่อ ถ้าทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคจะให้ความหมายว่าอาหารมื้อเย็นได้ด้วยนะ 저녁 저녁이 돼요 저녁이 돼요 เป็นเวลาเย็น กลายเป็นเวลาเย็น เข้าสู่ช่วงเวลาเย็นนะคะ 저녁 ตอนเย็น ถัดมา 전화번호 전화번호 전화 คือโทรศัพท์ใช่ไหมคะ 번호 คือหมายเลข 전화번호 แปลว่าหมายเลขโทรศัพท์นะ 전화번호를 물어요 전화번호를 물어요 물어요 มาจากคำว่า 묻다 นะ ที่แปลว่าถาม อืม 전화번호를 물어요 ถามเบอร์โทรศัพท์ใช่ป่ะ 전화번호를 물어요 นะคะ ถามเบอร์โทรศัพท์ 전화번호 ก็คือเบอร์มือถือ เอ่อ เบอร์โทรศัพท์นั่นเอง ถัดมาค่ะ 점심 점심 นะ อาหารกลางวันมื้อเที่ยงนั่นเอง 점심을 준비해요 점심을 준비해요 준비하다 แปลว่าอะไร เตรียมใช่ไหม เออ จะเตรียม เตรียมไว้นะคะ 점심을 준비해요 เตรียมมื้อกลางวัน เตรียมอาหารกลางวัน เตรียมมื้อเที่ยงนั่นเองค่ะ ทุกคนคะ ใน อี พี นี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ เหมือนที่เราเคยคุยกันว่า อย่าดูอย่างเดียวนะคะ ถ้ามีเวลาว่างฟังแล้วอ่ะ ฟังหลายรอบแล้ว มีเวลาว่างก็กลับมาจดคำศัพท์ แล้วก็จดตัวอย่างประโยคไว้หน่อย เพราะว่าจะทำให้เราจำได้ง่ายมากขึ้น และจำได้นานขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็แบ่งคำศัพท์จำเอาเนาะ อาจจะวันละสิบคำ ห้าคำก็ได้ ไม่ต้องวันละห้าสิบคำทีเดียวก็ได้นะคะ ค่อยๆจำไป โอเค เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปนะคะ อันยอง